สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G'CHANNEL และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า kilgorth และ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับ เป็นเก็บตกของซีซั่นสิบหก นะครับ จะเป็นยังไงกันนั้นไปชมกันเลย อันนี้เป็นเก็บตกซีซั่นสิบหก นะครับ เราสู้ไหวแล้วลิกเตอร์ มาสิ ลิกเตอร์ นายกลัวเราใช่ไหมล่ะ ในการทำ อี พี ที่สี่นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอเกริ่นย้อนกลับไปใน อี พี ที่สามครับ เนื่องจาก fighter ทางฝั่งเรานะครับ เหมือนเขาจะโยนเกมนะฮะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูนะครับ ลองย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่สามได้นะครับ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าเขาโยนหรือว่าไม่โยนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของ อี พี ที่สี่นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่นในตำแหน่ง fighter นะครับ จะมาแสดงให้เห็นถึงว่า fighter เนี่ยเขาเล่นกันยังไง เขาเข้า fight ยังไง มันมีความสำคัญยังไงนะครับ ซึ่ง มันเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยที่เราจะสามารถพลิกเกมทำให้ทางทีมเราชนะได้นะครับ สำหรับ skill ของ kilgorth แบบคร่าวๆนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ ถ้าพุ่งไปแล้วโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนืดนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage ในการโจมตีนะครับ พร้อมกับดูดเลือด และ ultimate นะครับจะเป็นการล้างสถานะนะครับ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะฮะ กลับไปเคลียร์เลนของเรานะครับ เราเคลียร์กลางเสร็จแล้ว
Surprise, motherfucker.
ก็มาดิครับลิกเตอร์ ก็มาดิครับ ไม่แน่นี่หว่าโถเอ้ย นึกว่าจะแน่ ฟาร์มครับครับ ฟาร์มจังหวะนี้ ฟาร์มครับ ถ้าเราบวกกับลิกเตอร์ตัวตัวนะครับ เราไหวอยู่นะฮะ ก็มาดิครับลิกเตอร์
お前はもう死んでいる。何？
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาปลาเอาปลาปลาก็มาดิครับ เปิด ulti เลยละกัน ก็มาดิครับลิกเตอร์ ก็มาดิครับ เก๋าเหรอ นายจะงัดกับเราเหรอ หายไปซะ ว้านึกว่าจะแน่ ไม่เท่าไรเนี่ย ฟาร์มครับ ฟาร์มจังหวะนี้ฮะ เห็นไหมครับ ลิกเตอร์ก็งัดกับเราไม่ไหวนะฮะ จังหวะนี้ มามาเคลียร์กลางกันดีกว่าฮะ ฉันขอคลิปกลางหน่อยนะเพื่อน นายเคลียร์ไปกันหมดเลยอะ เรากลับเลนของเราก็ได้ ฟาร์มไปครับจังหวะนี้ นายกลับมาแล้วงั้นเหรอลิกเตอร์เจ้ามังกร มาเป็นอาหารของข้าเซ่ดี
Surprise, motherfucker.
ลิกเตอร์นายจะมาแย่งมังกรเราเหรอ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย แค่นี้เราฝากไว้ก่อนนะลิกเตอร์
お前はもう死んでいる。何？
นายไม่เข็ดงั้นเหรอลิกเตอร์จะงัดกับเรางั้นเหรอก็มาดิครับ โถนึกว่าจะแน่ บอกเลยนะครับถ้าเขางัดกับเราเนี่ยเขาเจ็บนะฮะเพราะว่า skill สองของเราดูดเลือดนะครับ สบายสบายฮะเจอลิกเตอร์ เฮ้ย carry งั้นเหรอนายมีเลือดครึ่งหลอดงั้นเหรอ เจ้าดีไหมเนาะ เอาเลยแล้วกัน
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย มาดิครับเฮ้ยเราล้วงไม่ถึงเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษอย่าทำเราเลยเฮ้ย ไม่น่าห้าวเลย เห็นเขามีเลือดครึ่งหลอดหน่อยไม่ได้ คิวกอตเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่กลางๆเกมแล้วเนี่ยดันป้อมได้สบายๆนะฮะ ตอนนี้เราจอกดูเลือดใหญ่นะครับ ฟาร์มไปฟาร์มไปเจ้ามังกร เป็นหาของข้าซะ กลับมาเคลียร์ wave เลนล่างนะครับเราก็จะดัน wave ให้สูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อนออกมาก่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราขอโทษที่เราไม่ได้ไปร่วมไฟ ใจเย็นเพื่อน เรามาเคลียร์เลนกลางให้เพื่อนครับ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเจ้าแก๊กนายบังอาจมากนักนะ กินไปซะ เฮ้ย หายไปซะเจ้าแก๊ก บังอาจดึงเรามางั้นเหรอ ฮึ จริงๆเมื่อกี้ถ้ากระโดดพุ่งเข้าไปในป้อมนะครับน่าจะได้ลาวิลหรือไม่ก็ได้มากังก้าอยู่นะครับ เฮ้ย นายอย่าทำเพื่อนเราเอ้ย เจ้าพวกนี้ เราสู้ carry เขาไม่ไหวนะฮะ
お前はもう死んでいる。
ไม่ได้แดกกูหรอก
เรามีดูเลือดอย่างนะครับ เราไม่กลัวใครครับ ก็มาดิครับลิกเตอร์ ก็มาดิครับ โอ้โห หนืด หนืดมาก หนืด ดูเลือด ช่วยข้าด้วย ดูเลือด เฮ้ย หนืดมากเลยครับเมื่อกี้ ดูดเลือดแทบไม่ขึ้นเลยฮะ เขาน่าจะออกตัดเลือดนะครับ mage ฝั่งตรงข้าม จังหวะนี้เราออกทอยนะครับ กัน mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ
お前はもう死んでいる。何？
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับดิจะเอาปะล่ะก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้จังหวะนี้ หายไปห้าเลยครับ เป็นไงฮะ ความสำคัญของ fighter ครับ ถ้าเข้าถูกจังหวะถูกเวลาเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห หวานเลยฮะ จบได้เพื่อนจบได้ เราขอฟาร์มเอาเลือดแป๊บหนึ่งเพื่อน เราขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง เพื่อน เราขอเลือดเถอะนะ เราขอเลือดหน่อย จบเลยครับ จังหวะนี้จบเลยฮะ ลิงไปจบเลยครับ คนจริงตีบ้านครับ จังหวะนี้ แล้วชัยชนะก็เป็นของเรา <sighs> ชิวๆครับท่านผู้ชม เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ปลาไหลผู้นี้นั่นเองนะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรมากมายเลย สำหรับไอเทมก็จะออกประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆ ไม่น่าขายทารอนเลยฮะ น่าจะมีทารอนไว้ด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ดูนะครับว่า fighter เนี่ยสำคัญนะฮะสำหรับการ fight ถึงแม้ว่าทีมเราเนี่ยจะเสียเปรียบอยู่แต่ว่าเราสามารถตีตื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถพลิกมาชนะได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปที่ห้าเนี่ยจะเป็นซีซั่นสิบเจ็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมันขนาดไหน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ